มื้อนี้สาวเลยสิพาเฮ็ดหมกหม้อหน่อไม้ใส่หมูสามชั้นจ้ะ อันดับแรกน้ำยะนางจ้ะ หน่อไม้เส้นต้มจืดแล้วจ้ะ หมูสามชั้นล้างทำความสะอาด หั่นเป็นชิ้นตามต้องการจ้ะ พริกสดตำละเอียด หอมแดงตำละเอียด ตะไคร้ตำละเอียด ปลาร้า น้ำปลา ผงชูรส ใบมะกรูด ข้าวเบื่อตำละเอียด จังหวัดอื่นอาจสิบ่ฮู้ข้าวเบื่อคืออิหยังเนาะจ้ะ ก็คือข้าวสารของข้าวเหนียวจ้ะ เอาไปแช่น้ำแล้วมาตำให้ละเอียดจ้ะ เดี๋ยวสาวเลยสิคนให้เข้ากันเนาะ ค่อยเอาไปตั้งไฟจ้ะ ที่สาวเลยเฮ็ดให้เบิ่งนี่คือเป็นไอเดียให้สำหรับคนที่เฮ็ดบ่เป็นเนาะจ้ะ ได้เอาไปเฮ็ดตาม คันถ้าให้สิห่อหมกแบบใบตอง เราก็ต้องปรุงเครื่องให้เข้ากัน แล้วก็ค่อยใส่ห่อตองหมกแล้วก็เอาไปนึ่งคือเก่าเนาะจ้ะ แต่อันนี้เป็นวิธีลัดสำหรับคนบ่มีใบตองเนาะ หาใบตองยากจ้ะ เป็นหมกหม้อ เราก็ไปตั้งไฟให้สุก น้ำยานางมันก็สิข้นสิเหนียวจ้ะ เพราะเราใส่ข้าวเบื่อเนาะ รสชาติเป็นจั่งใดเดี๋ยวคอยชิมคอยปรุงเพิ่มตอนที่เราเอาไปตั้งไฟเนาะจ้ะ สาวเลยสิเอาไปตั้งไฟประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที เดี๋ยวมาพ้อกันตอนที่สุกแล้วจ้ะ หมกหม้อหน่อไม้ใส่หมูสามชั้นสุกเรียบร้อยแล้วจ้ะ หอมห่วยๆเลยจ้ะ สุกแล้วก็สิใส่ใบแมงลักกับต้นหอมจ้ะ คนให้เข้ากัน ใส่ใบแมงลักเข้าไปแฮ่งหอมมันนะจ้ะ ใบแมงลักกับต้นหอมมันสุกแล้วจ้ะ เราบ่ต้องเอาใส่พร้อมกับเครื่องอย่างอื่น สุกแล้วค่อยเอามาคนใส่แบบนี้มันก็สุกแล้วเนาะ เดี๋ยวไปตักใส่จานเสิร์ฟเลยจ้ะ หมกหม้อหน่อไม้ใส่หมูสามชั้นแซ่บๆมาเสิร์ฟแล้วจ้า ไปแซ่บกับสาวเลยคลิปกินเลยจ้า สวัสดีจ้า มื้อนี้สาวลืมชวนเพื่อนๆกินหมกหน่อไม้ใส่หมูสามชั้น แล้วก็มีแจ่วปลาร้าปลาแห้งทอดมากินแกล้มนำจ้าผักเฮามื้อนี้มีชะอมบวบหลาย กระเจี๊ยบ ดอกหอมลวก บักเขือ มะระขี้นก บักแข้งจ้ะผักหลายคักมื้อนี้ ขาดบ่ได้ก็ต้องเป็นข้าวเหนียวร้อนๆนะจ๊ะ ข้าวเช้าข้าวสวยรวมกันเด้อจ้ะมื้อนี้ ใส่แมใบแมงลักผักอีตู่อย่างหลายเลยจ้ะหอมๆแซ่บๆนำกันจ้ะ แจ่วปลาร้าพริกสด ฮ้อนจ้ะ พริกจีหอมๆแซ่บ บ่ได้ใส่ลูกโดดจ้ะ จีพริกมากินแกล้มเอา ชะอมลวกจ้ะมื้อนี้ สูตรวิธีทำสาวเลยก็เฮ็ดไว้ให้เบิ่งแล้วเด้อจ้ะ ไผอยากลองสูตรสาวเลยก็เฮ็ดลอง ลองเฮ็ดกินเบิ่งจ้ะ สาวเลยถ่ายคลิปถ่ายตามความสะดวกจ้ะ เพื่อเป็นไอเดียให้คนที่เฮ็ดบ่เป็นได้เฮ็ดตามเนาะ สูตรอาหารคนเฮาก็มักกินบ่คือกันจ้ะ ดัดแปลงเอาตามที่เจ้าของมักเลยเด้อจ้ะ บ่ว่ากันเนาะ หมูสามชั้นล้างเกลือดีๆ ให้มันสะอาดจ้ะ ค่อยมาหั่นมาใส่ปรุงอาหารเนาะ บ่คาวจ้ะ ถ้าไผเอาหมูสิเอาหมูไปคั่วไปลวนก่อนก็แล้วแต่จ้ะ ตามที่สะดวกจ้ะ ยังฮ้อนอยู่จ้ะ ควันหุยๆอยู่ เมนูบ้านๆเนาะจ้ะแซ่บเจริญอาหารกินยามใดก็แซ่บ แซ่บแบบหยุดกินบ่ได้เลยจ้ะ สมใจอยากคัก อิ่มแล้วจ้า ขอบคุณทุกการติดตามรับชม ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า